ກາບສະບາຍດີຕອນເຊົ້າເນາະທຸກຄົນ. ດຽວຈະກຽມເຄື່ອງໄປສວນສາລີເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ ກຽມເຄື່ອງໄປສວນສາລີ ຈະຂີ່ລົດຈັກໄປເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຕິດຕາມນຳກັນເນາະ ຕອນເຊົ້າເຊົ້າໄປເດນີ້ ໄປກັນ. ເສັ້ນທາງອາດຈະບໍ່ດີເນາະທຸກຄົນເນາະ ມັນກໍແກັກ. ພາບບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າຈະມີໝອກເຕັມເນາະ. ນີ້ອາດຈະເປັນທົ່ງນາເນາະ ທົ່ງນາໃນບ້ານເນາະ. ມື້ນີ້ຈະເປັນຕູບເນາະ ບ່ອນເຂົາໄວ້ສາລີເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ສາລີເຕັມຢູ່ນີ້ເນາະ ສະບາຍເກີນ ໃກ້ເສັ້ນທາງ. ພີ່ເດ້ ນີ້ຈະເປັນຜູ້ຄົນໄປຫັກສາລີເນາະ ໄປເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ ເປັນຝູງເລີຍທຸກຄົນ. ຈັບເຢີຈະເກີ ໂອ້ ເອົາ. ເຈົ້າຂີ່ລົດມາແລ້ວ ດຽວນີ້ເຮົາກໍຍ່າງຕໍ່ອີກເນາະທຸກຄົນ. ຂີ່ລົດໄປບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນ ເສັ້ນທາງເປື້ອນ ເສັ້ນທາງມື່ນເນາະ. ນີ້ ຍ່າງຕໍ່ໄປອີກ 30 ນາທີເນາະທຸກຄົນ 30 ນາທີກໍໄກເຕີບເດ້ທຸກຄົນ. ນີ້ ฮอดแล้วสวนสาลีของเฮาเนาะ เดี๋ยวนี้มาฮอดแล้ว นี่ ว้า ข้าวไฮ่สุกแล้วทุกคน สุดยอด สุดยอด นี่ อีก 10 มื้อก็ได้เกี่ยวข้าว ได้กินข้าวใหม่แล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่ ปาโธ่ ออนซอน ซอนทุกคนเอ้ย นี่จะ ปาโธ่ สุดยอด นี่ผักเต้าเฮาเป็นดอกออกผลแล้วเนาะ คนมาปลูกเต็มเลย บ่ได้ไป 5-6 มื้อ ฮอดแล้ว ตูบ สาลีของเฮาทุกคน สาลี เม็ดงามๆ เลยทุกคนเลย นี่ สุดยอด นี่เฮากับแฟนไปก่อนเนาะ ได้ขี่รถจักรไป ส่วนคนที่ไปตามหลังก็ย่างไปเนาะทุกคน ว้า ตัวยุงหลายสุด นี่จะแม่นบ่อนแต่งกินของเฮาเนาะ นี่ หั้นก็เป็นสวนสาลีเต็มไปเลย เขาหักแล้วตอนนั้นเนาะ จะพาทุกคนมาชมเบิ่งหมอกตอนเช้าทุกคน นี่หมอกเต็มเลยทุกคน หั้นก็เป็นไฮ่เนาะ ຊົມໝອກຕອນເຊົ້າເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ ອັນນັ້ນກໍເປັນຖຽງໄຮ່ຂອງຊາວບ້ານເນາະ. ນີ້ ສຸດຍອດເລີຍ. ພູເຂົາໝອກເຕັມ. ນີ້ ເຫັນບໍ່ ໂຕຫັ້ນກະແມ່ນເສັ້ນທາງລົດເນາະ ເສັ້ນທາງລົດໄປຮອດຕົວເມືອງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນັ້ນນະ ເສັ້ນທາງຍັງມະລະກອກແກກເນາະທຸກຄົນເນາະ ລຳບາກຫຼາຍ. ໂອ້ຍ ມີຕົວຍຸງລາຍທຸກຄົນ ຍຸງ ເສື້ອ ໃສ່ເສື້ອກ່ອນ ຍຸງລາຍພຸ້ນ. ໃສ່ເສື້ອກ່ອນເນາະ ໃສ່ເສື້ອຍາວເນາະ. ນີ້ກໍເອົາຕົວນີ້ໃສ່ ໃສ່ເສື້ອລາຍ. ດຽວນີ້ເມຍກໍເກັບຜັກເຕົ່າເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າພີ່ນ້ອງຈະມາຊ່ວຍມື້ນີ້ນະ ພີ່ນ້ອງຈະມາຊ່ວຍຫັກສາລີເນາະ ໃຫ້ມັນແລ້ວໄວໆເລີຍ. ນີ້ ໂລະໄປເນາະທຸກຄົນເນາະ. ປ້າ ຕົ້ນສາລີບັກສູງ ສຸດຍອດເລີຍຄວາມງາມ. ພາທຸກຄົນໂລະໄປເບິ່ງເຂົ້າເນາະ ເຂົ້າໄຮ່ເບື້ອງໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ກີ້ແມ່ນອີກເບື້ອງໜຶ່ງ ດຽວນີ້ພາທຸກຄົນໄປອີກເບື້ອງໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ ເຂົ້າໄຮ່ຂອງເຮົາ. ປາໂທ້ ຜັກເຕົ່າ ສຸດຍອດເລີຍ.
โธ่ ไปเบิ่งเพิ่นละปลูก แต่ละมื้อแตกต่างไปเนาะทุกคนเนาะ นี่ จะโละซอกหมากมันเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ นี่จะเป็นต้นงาเนาะ นี่ ออกดอกออกผลแล้ว นี่จะปลูกสองสามต้นเนาะ เอาเป็นแนวเนาะ เห็นแล้วหมากเนาะทุกคน หมากน้อยๆ นี่ทุกคนเนาะ นี่ ว้า หมากเผ็ดทุกคน เพิ่นละปลูกหมากเผ็ดปีนี้เนี่ย โอ้ สุดยอดเลย หมากเผ็ดนะ บ่ได้ซื้อตลาดแล้วเดี๋ยวนี้นะ มีหมากเผ็ดหลายแล้วทุกคน หมากเผ็ดส่ำนี้ก็พอกินแล้วเนาะ นี่ก็บ่ได้ซื้อตลาดแล้วเนาะ เพิ่นละปลูกได้รับผลเนาะปีนี้นะ ว่าฝนตกถืกอันน่ะฤดูกาลเนาะทุกคนเนาะ นี่ สุดยอดเลยความงาม เฮ็ดเองกินเอง ປະຊາຊົນ อยู่แบบสบายง่ายดายเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวนี้ยังอยู่รถท่าเมียเก็บผักเนาะ นี่ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะที่ปลูกอยู่ในไฮ่นี่ มีผักเต้า แล้วหมากเผ็ด แล้วก็อีหยังอีกวะ โอ้ หลายอย่างเนาะ นับบ่ถ้วนเนาะ ฮอดนี้คลิปของเราก็จบเพียงเท่านี้เนาะทุกคน การรีวิวการไปสวน ไปหักสาลีเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ตอนต่อไปเราจะถ่ายวิธีการดำรงชีวิตและการหักสาลีของชาวบ้านว่าจะเป็นแบบใด วิธีเขาเฮ็ดแบบใดเนาะทุกคนเนาะ บ๊ายบาย